เอ๊ะ นี่คือทาง เขินนะ สวัสดีค่ะ เจอกับมีนแล้วนะคะ โอเค วันนี้นะคะ มีนจะพาทุกคนมาย้อนรอยวิวัฒนาการความสวยของ WJMEAN กันค่ะ คือเห็นของเจมายทำมีใครได้ดูของเจมายไปแล้วบ้าง ก็เขามีของเขาแล้วนะคะ มีนก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูวิวัฒนาการของมีนบ้าง ว่าใครจะมาไกลกว่ากัน จะบอกว่าแอบทำสไลด์มาด้วยตัวเองแล้ว โทษนะ
เหมือน present งาน
เหมือน
เหมือนมา present งาน
เดี๋ยว เห็นว่าในกล้อง เหมือนเอาไป present ลูกค้าป่ะ WJMEAN Evolution เรามีคำเตือนว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตื่นเต้นนะเนี่ย
ตื่นเต้นอยากเห็น
คนที่อยู่หลังกล้องอะตื่นเต้น เพราะอันเนี้ยมีนทำสไลด์เอง อุ้ย
เอ้ยโอ้โห นี่ย้อนย้อนย้อนไกลไปปะ
ย้อน เออย้อนทำไมอะเอาให้ดูเฉยๆเออเออแบบว่าเธอดูดิ
อ่ะอยากให้เห็นเอ อ
ขวดน้ำออร่า ยังเป็นฉลากเก่าอยู่เลย อันนี้เด็กหญิงมีนตอนเล็กๆ กี่ขวบไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะ โตขึ้นมาหน่อย เหมือนเด็กผู้ชายปะจะเล่าให้ฟังว่าตอนคลอดอะ <laughs> พ่อมีน อุ้ยพ่อมีนอะอยากได้ โอ๊ย มันมันทุลักทุเลไปหมดเลยอะวันนี้เอาจะไม่กลับไปแล้วอยากให้จะไม่มาช่วยทำคลิปอะคือตอนเด็กอะพ่อมีนอยากได้ลูกชาย พอเจ๊มายอะออกมาคนแรกใช่ป่ะก็เป็นผู้หญิงเขาก็เลยอยากได้คนที่สองเป็นผู้ชาย แต่ทีเนี้ยออกมาเป็นผู้หญิงไงออกมาเป็นมีนอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าชอบบอกให้ไปตัดผม <laughs> ตรงแบบว่า ตอนนั้นมันมีซีรีส์อะไรวะ Coffee Prince อะ
อ๋อ นางเอก
เออแล้วป้าก็บอกว่ามีนมีนไปตัดผมทรงนี้สิแบบว่าป้าชอบแบบนี้อะไรเงี้ยซื้อหุ่นยนต์หุ่นยนต์ให้เล่นคือแบบงง อันนี้จำได้ว่าน่าจะตอนป สี่ คือแบบอยากซูมให้ดูว่าความฟันหล่ออะมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว อันนี้ยังถือว่าเบาๆ บอกเลยนะว่า โตมาเป็นแบบนี้ได้ไง ดีแล้วที่โต ดูกรอบแว่นดิโบราณมากเลยอะเอาเหอะให้มันข้ามๆไปอุ้ยนี่ตอนมต้น แล้วก็เนี่ยยังตัดผมสั้นอยู่เลยอะแต่ว่าโรงเรียนไม่ได้บังคับให้ไว้ผมสั้นนะ แบบมินไว้เอง แล้วตอนยุคไฮไฟ ทำไรอะ ทำไรอะ
แต่งรูป
แต่งรูป
วางเท็กซ์
คือแบบเรามีความไม่มั่นใจในแบบหน้าตาตัวเองเว้ยช่วงนั้นอะเพราะว่าแบบฟันกระต่าย แล้วเราก็เลยแบบเวลาลงรูปอะเราจะชอบแบบ เอาอะไรเอาตัวหนังสือมาปิดไม่ไหวเกือบเป็นทอมแล้วตอนนั้น
Coffee Prince ตัวจริง
อันนี้คือช่วงมปลายแบบมสี่ดูได้ความเก่าดูได้จาก บี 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 ที่อยู่ในมือใครให้ตัดผมทรงนี้ <laughs> ผมทรงแบบว่าหมวกกันน็อกไงเห็นปะว่าเราอาจจะไม่ยิ้มเห็นฟันเลยเว้ย อันนี้อันนี้ก็มสี่มปลาย อันนี้คือตอนที่แบบไว้ผมยาวแล้วคือตอนมหกก่อนเข้ามหาลัย เราก็รู้สึกว่าช่วงนั้นนะเราแบบเหมือนเริ่มสวยขึ้นมานิดนึง เราก็รู้สึกรักสวยรักงามขึ้นมา ก็เลยแบบว่าไว้ผมยาวอะไรเงี้ย จบมหกแล้วค่ะ นี่คือรูปตอนจบมหกก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้ ไม่ได้สวยนะ แต่ก็แบบเออไม่ได้ขี้เหร่แต่พอไปอีกอะอันเนี้ยคือช่วงปีหนึ่งรับน้อง เป็นช่วงที่แบบหน้าแย่ที่สุดในชีวิต คือเดี๋ยว insert รูปให้ดูข้างๆก็ได้ว่าแบบมันจะเริ่มมีสิวอะขึ้นเต็มหน้าเลยอะเพราะว่าเป็นช่วงแบบมีคิดว่าน่าจะเป็นฮอร์โมนนะ อ๋ออันนี้ก็เริ่มดัดฟัน ดัดฟัน พอดัดฟันแล้วก็รู้สึกว่า ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก็คงจะสวยแล้วแหละทำผมทองซะหน่อย แล้วก็แบบพลาดมากตอนนั้นนะใครให้ทำผมทองไม่มีใครห้ามเลยอ่ะ อันนี้ก็โอเคช่วงเดียวกัน ยังดัดฟันอยู่เข้ามหาลัยน่าจะอยู่ปีสองมั้ง อันนี้คือช่วงที่แบบว่ามีนะทำเลสิก พอทำเลสิกแล้วก็ไม่ได้ใส่แว่น ดัดฟันแบบฟันเริ่มเข้าที่แล้ว โอเค อันนี้เริ่มแบบรู้สึกว่าตัวเองเป็นสาวสวยขึ้นมา แล้วก็ไปรักษาสิว ช่วงนั้นนะรักษาสิวหมดแล้ว ก็เออเริ่มมีงาน พอเริ่มมีงานใช่ไหมเราก็รู้สึกว่า เอ้ยเราก็สวย เราก็ไปทำฟิลเลอร์จมูก คือถ้ามองดีๆอ่ะตรงเนี้ยมันเห็นป่ะว่าจมูกมีนะมันจะมีความแบบว่าบวมๆขึ้นมา คือมันเป็นช่วงที่มีนะไปฟิลเลอร์ แต่มีรู้สึกว่าไม่ชอบอ่ะ มันดูจมูกใหญ่อะไรเงี้ย แต่ก็โอเค ไปฉีดไปสลายฟิลเลอร์ อันนี้คือยังมีฟิลเลอร์อยู่ เห็นป่ะจมูกมันจะแบบว่า <laughs> มันจะโด่งมากแล้วมีก็แบบเออไม่ชอบอะมันโป๊อะก็เลยแบบว่าไปสลายออก อันนี้คือตอนที่แบบว่ารู้สึกว่าเป็น golden hour <laughs> สำหรับช่วงชีวิตและ คือรู้สึกว่าหน้าดีกว่าตอนนี้อีกนะไอช่วงแบบอันนี้ปีห้าเรียนครุจุฬาใช่ไหมใกล้จบแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนั้นคือหน้าตาตัวเองแบบลงตัวที่สุด สิวเสิวอะไรก็แบบไม่ค่อยมีช่วงนั้นอะคือสิวว่าขึ้นเยอะๆตอนช่วงปีหนึ่งใช่ไหมพอปีห้ามันก็แบบหายไป แต่พอแบบว่าเรียนจบปุ๊บทำงานเธออยู่ดีๆสิวก็กลับมา แล้วมินก็แบบว่าทนทุกข์ทรมานกับแบบสิวอะตั้งแต่เรียนจบจนถึงตอนเนี้ยสิวมินขึ้นแบบตลอด ดีดี
สิวขึ้น
สิวขึ้น คือสิวขึ้นไม่เท่าไหร่ ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว มันเหลือแค่แบบพวกรอยสิวอะไรเงี้ยที่เรายังแบบว่า concern อยู่ สองสามปีแล้วอะสิวไม่หาย น่ากลัวสุดๆ อันนี้คือรูปแบบช่วงที่แบบเหมือนหน้าแย่ที่สุดในชีวิตแล้วอะอันนี้คือรูปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว แต่ช่วงนี้สิวมินไม่ค่อยขึ้นแล้ว แต่ว่ามันก็แบบทิ้งรอยไว้เยอะมากบนหน้าแบบอะไรแบบเนี้ยยังไม่หาย หมดแล้ววิวัฒนาการของ WJMEAN แล้วก็ตึ้งมาเป็นตอนนี้ค่ะ ปัจจุบันที่อยู่ในกล้องตอนนี้ มีไหนรักษาสิวแบบว่าทำทุกอย่างมาแบบทำมาเยอะมากนะ กินวิตามิน skin detox คือชา คือกินยันชาออร์แกนิกอะไปเข้าคลินิกกดสิวฉีดสิวคือทำมาหมดแล้วอะก็รู้สึกว่าโอเคมันดีขึ้นแต่หมดไปหลายบาทเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมีนอะไม่มีปัญหาเรื่องสิวเหมือนเมื่อก่อนตอนเด็กๆแหละ มันจะมีแค่แบบรอยสิวอะไรเงี้ยที่เรายัง concern มากกว่าเพราะว่าเราไม่ใช่คนแต่งหน้ามีนก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะไม่แต่งหน้า การที่เราแบบจะกล้าโชว์หน้าสดตัวเองก็คือต้องทำยังไงก็ได้ให้หน้าเรารู้สึกว่าแบบมันดูดีโดยที่แบบไม่ต้องแต่งอะไรเงี้ยมินก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้นะคะมินจะไปลอง PicoWay Laser ของกังนัมคลินิกตัวฮิตตัวปังตัวดังกันค่ะ ไปดูว่ารอยพวกนี้บนหน้ามีนนะมันแบบตัว PicoWay Laser เนี่ยมันจะช่วยได้มากขนาดไหน ไป ตอนนี้มีนอยู่ที่หน้ากังนัมคลินิกสาขา ไอ ซี เอส ตรงข้ามไอคอนสยามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศคลินิกข้างในกัน ไปกันเลย เมื่อกี้มินก็ไปกรอกประวัติมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่า <laughs> มีนไปดูรีวิวพวก Pico Laser มาก่อนหน้านี้ก็คือแบบเห็นบางคนคือหน้าแบบหน้าแดงมากอะไรเงี้ยดูน่ากลัวมาก แต่ว่าจริงๆแล้วคือมันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ ก็เดี๋ยวที่เนี่ยเขาจะมีการประเมินสภาพผิวก่อนทำทุกครั้งนะคะ แล้วก็การทำเลเซอร์เนี่ยก็จะทำโดยคุณหมอทุกเคสเลยค่ะ ก็คือสบายหายห่วงได้ แล้วเดี๋ยวมีนขอตัวไปแปะยาชาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแปะยาชาแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนนี้แหละ ตั้งแต่ตอนแปะยาชา เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรารอยาชาออกฤทธิ์ สามสิบ นาทีนะคะทุกคน มินจะไปกินจุกกินจิ๊บแหละ เพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็นตู้เย็นอยู่ข้างนอก โดนแน่ ออนนี่แจกฟรีหยิบได้เลย เขามีน้ำมีขนมให้เราทานระหว่างรอด้วยจ้า เลิศอะก็ต้องรอ สี่สิบ นาทีเราก็กินจุกกินจิ๊บไปก่อน ตอนนี้หน้ามีนเป็นไง <laughs> เดินผ่านกระจกแล้วตกใจ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะ ระหว่างรอแปะยาชา ก็ขอเมาส์สักนิดนึง คือมีนไปรู้มาว่าเครื่อง PicoWay Laser ที่นี่นะคะ เป็นของแท้นำเข้าจากอเมริกา แล้วก็ราคาสูงถึง สิบสาม ล้านบาท แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือสั่งผลิตเครื่องต่อเครื่องเหมือนรถซูเปอร์คาร์แบบพรีเมียมเลย ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูนะคะ อีก สี่สิบ นาทีมาเจอกัน สามารถแปะยาชาแล้วก็ออกมาเดินเล่นแบบนี้ได้เลย
ได้เลย
งง
ไม่สนอะไรทั้งนั้น
<laughs> ตอนนี้มินอยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ก่อนทำเลเซอร์มินแบบว่าแอบสงสัยนิดนึงว่าที่เนี่ยเขาแบบเหมือน Pico กับเลเซอร์เครื่องอื่นๆไหม หรือแบบมันต่างกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ คือตัวเครื่อง
ค่ะ
Pico อันเนี้ยค่ะจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะของตัวเครื่องเลเซอร์เนาะมันจะปล่อยพลังงานนะคะที่ค่อนข้างเร็วมาก
อืม
คือแบบเร็วมากกว่าเครื่องอื่นๆเนาะ
อ๋อ
อืมใช่แล้วก็ข้อดีของเครื่องตัว
โอเค
Pico อะค่ะก็คือมันจะปล่อยพลังงานไปจับกับตัวเม็ดสีบริเวณบนใบหน้า จะทำให้เม็ดสีอะค่ะมีการแตกออก
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะตัวเม็ดเลือดขาวก็จะมาจับกิน
อ๋อ
เม็ดสีต่างๆของเรา ใช่ รอยดำต่างๆก็จะจางลง บางคนนะคะที่มีปัญหาพวกฝ้ากระตัวเครื่อง Pico ก็สามารถรักษาได้
อ๋อแล้วเนี่ยคำถามสำคัญมากเจ็บไหมคะคุณหมอ
อืม ไม่เจ็บเลย เครื่องตัว Pico อันนี้คือไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย
แล้วก็หลังทำอะค่ะน่าจะไม่แดงมาก หน้าหน้าของเราหลังทำจะออกชมพูชมพูนิดหน่อย
โอเค very good ค่ะคุณ
ค่ะ
พร้อมแหละ
วันนี้หมอจะทำสองหัว
ตื่นเต้นมาก
โอเค เริ่มนะ ประมาณนี้
อุ้ย
ได้ไหมคะ
นะไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่ใช
อุ้ยคุณหม่อมันอ่ะคือจริงๆอ่ะหนูคาดหวังว่ามันจะแบบจึกๆกว่านี้ ชิลมาก
ใช่ ตัวนี้ข้อดีก็คือไม่เจ็บนะ ยิ่งแบบถ้าแปะยาชาก็คือไม่รู้สึกอะไรเลย
อันนี้ก็คือยิงทั่วหน้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ยิงทั่วหน้า อันนี้หมอก็จะปรับเป็นโหมดตัวแก้ปัญหาพวกแบบรอยดำอะค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะหมอก็จะเปลี่ยนเป็นอีกหัวหนึ่งเนาะ หัวเนี้ยค่ะจะเป็นหัวพิเศษ ตัวหัวเนี้ยค่ะมันจะทำหน้าที่โดยการหลังจากที่ปล่อยพลังงานไปใต้ชั้นผิวของคนไข้ มันจะทำให้เกิดการสร้างอีลาสติน แล้วก็คอลลาเจนใหม่ เหมาะกับคนไข้ที่มีปัญหาหลุมสิว
อืม
หรือว่ามีปัญหารูขุมขนค่อนข้างกว้างค่ะ หลังจากทำผิวก็จะดูเรียบเนียนขึ้น
อ๋อ
รูขุมขนต่างๆก็จะกระชับขึ้น แล้วก็พวกหลุมสิวก็คือจะตื้นขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ เดี๋ยวลองเลยนะคะ
เสร็จแล้วทุกคนไม่เจ็บเลย งงมาก คือตอนแรกคาดหวังว่ามันจะเจ็บกว่านี้อะแต่ว่าแบบชิลมาก ใครบอกว่า Pico Laser เจ็บนะ ทุกคนลองมาลองที่นี่คือแบบชิลสุดๆ แล้วก็หน้าไม่ได้แดงแบบเลือดเหมือนที่มีนแบบว่าดูรีวิวมาด้วย อันนี้คือแดงแบบแดงแบบรับได้ ไม่ได้แดงแบบ รถล้ม ชิลทำเสร็จแล้วก็เดินห้างได้เลย งงอ่ะ ไม่เจ็บเลยอะทำซ้ำแน่นอน เสร็จแล้วอย่างเป็นทางการค่ะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้นะคะ คุณหมอก็แนะนำวิธีดูแลรักษาเนาะ หลังจากที่เราทำเลเซอร์เสร็จแล้วเนี่ย ก็คือต้องทามอยเจอไรเซอร์เยอะๆนะคะ เพราะว่าบางคนทำเสร็จแล้วอาจจะมีแบบหน้าแห้งกว่าปกติ งดแต่งหน้างดโดนน้ำไปก่อนนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ครีมกันแดดสำคัญมาก ต้องทาทุกวันนะคะ แล้วก็ทางที่ดีก็คือแบบว่าพยายามแบบเลี่ยงอย่าโดนแสงแดดแบบจัดๆอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็เรื่องดื่มแอลกอฮอล์ <laughs> สงสัยมากว่าแบบดื่มได้ไหม จริงๆคือดื่มได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ดื่มเนี่ยจะดีกว่า เพราะว่าตัวเลเซอร์มันจะทำงานกับหน้าเราแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่า มีนอยากเห็นผลแล้วว่าใน เจ็ดถึงสิบ วันข้างหน้าแบบหน้ามีนจะแบบว่าเออไปได้ขนาดไหน Pico Laser จะแบบปังจริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูเจอกันอีกทีตอนสวยเลยค่ะ นี่คือหน้าวันแรกหลังทำนะคะ ก็ยังเป็นแบบเป็นรอยแดงๆจ้ำๆบางส่วนตรงแบบข้างๆจมูกแล้วก็หน้าแก้มอะไรอย่างเงี้ย และแล้วนี่ก็คือผลลัพธ์ของเรานะคะ หลังจากที่ทำ PicoWay Laser ที่กังนัมคลินิกไปครบ เจ็ด วัน อึ้งไปเลย อึ้งไปเลย คืออึ้งไปเลยจริงๆ นี่คือผิวจริงแบบว่า no makeup เอาจริงๆประทับใจในผลลัพธ์อยู่นะ คือแบบว่าผิวหน้าก็คือแบบรู้สึกเลยว่าเรียบขึ้น เนียนขึ้น แล้วรูขุมขนดูเล็กลง ถ้าใครจำได้คือตอนแรกอะหน้ามีนก่อนทำอะตรงเนี้ยมันจะมีเป็นรอยกดสิวใช่ป่ะแบบอันใหญ่มากข้างจมูก ตอนนี้มันก็คือแบบเลือนไปแล้วแบบงง ประทับใจในผลลัพธ์สุดๆ อย่างที่เขาพูดไว้เลยจริงๆทุกคนว่าถ้าคิดถึงเลเซอร์ให้คิดถึงกังนัมคลินิก เพราะว่าที่นี่นะคะเขาบอกว่าที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้ซึ่งจริง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าราคา PicoWay Laser ที่นี่ราคาน่ารักมาก และสำหรับใครที่อยากลอง PicoWay Laser ที่กังนัมคลินิกนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษลดราคาจาก แปดพัน เหลือ สี่พันห้าร้อย บาท คุ้มเวอร์พวกเธอ และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครที่มาทำ PicoWay Laser ครั้งแรกทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่เขามีราคาทดลองให้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกคนต้องไปลองให้ได้นะคะ เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยมีรู้สึกว่ามันแบบโอเคมากจริงๆ ก็ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยที่แอดกังนัมคลินิกนะคะ สำหรับวันนี้มินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย